ไปดูฟุตบอลในระดับเยาวชนของบ้านเรากันบ้างนะครับทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและจูบิโลเอวาตะนะครับต่างฝ่ายต่างก็เก็บชัยชนะได้นะครับในฟุตบอลในรายการ CP Magic ครับ การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนนานาชาตินะครับนี่คือรายการ CP Magic ครับ U14 International Champions 2016 นะครับมี 8 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับซึ่งประกอบไปด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชลบุรี FC ครับแบงคอกยูไนเต็ดสุพรรณบุรี FC จูบิโลอีวาตะทีมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับทีมชาติมาเลเซียและทีมชาติลาวรวมทั้งทีมพนมเปญคราว FC จากกัมพูชาครับล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมานะครับในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มวันแรกกลุ่ม A ครับบุรีรัมย์คว้าชัยชนะได้2เกมรวดโดยที่ในช่วงเช้าเอาชนะทีมชาติลาวไปได้2-1ครับส่วนในช่วงบ่ายบุรีรัมย์ยังคงฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับเอาชนะพนมเปญคราว FC ไปได้2-1ครับ ไปต่อกันที่กลุ่ม B ครับจูบิโลอิวาตะทีมดังจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็สามารถคว้า 6 คะแนนเต็มด้วยการเอาชนะชลบุรี FC ได้ 2-1 และเอาชนะสุพรรณบุรี FC ได้ 2-0 ครับทางนี้การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนนานาชาติ CP Magic ครับ U14 International Champions 2016 ในรอบชิงชนะเลิศนะครับจะมีขึ้นในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ครับ